เขาว่าต้องได้ต้องได้จอง คืนหนึ่งห้าสิบเหรียญนอนบ่
<gasps> บ่ <laughs> ห้าสิบเหรียญพุ่นเด้
มีอาหารเช้า
ตัดสินใจใหม่แล้ว นอนก็นอนซะในครั้งหนึ่งในชีวิตเพราะว่า ปักหลักไว้มาตั้งแต่เวียงพุ่นนะได้ยินว่าว่าบ่อน้ำหอนบ่อน้ำหอนเนาะ อยากเข้าไปเห็นนะมันคือลึกลับแท้ๆ จะเข้าไปก็บ่ให้เข้า
ก็เป็นโรงแรมมีน้ำอุ่นธรรมชาติเบิด
ลองบ่ใส่คีย์การ์ดเบิ่งบัดนี้
มันก็เนาะ
เออ มันดอกอัตโนมัติเลย โอ้คักเว้ยห้องเขาเห็นเด้อเว้ย ตีนเปื้อนของเขาเด้อ ตีนบ่ได้ล้างเด้อ หนุ่มบ่ โอ้ป้าติโต เตะกูดูกูดู
น้องรัดได้เด็กมาจ้ามชีเทือ ตัวใหญ่กว่าหมู่
เอ้า อะไรเว้ยอะไรเว้ย ทุกคนเลยเฮ้ย
เราต้อง เราเข้าไปติดต่อเพิ่นบ่
นี่เหรอทุกคน
ฮะ
เป็นร้อยเมตรโทรถามทุกบ่
เราต้องเข้าไปติดต่อเขาบ่
เออ
บ่อน้ำร้อนธรรมศาสตร์
อาสา
อาสารีสอร์ท
ถามบ่สุกว่ามันไกลเด้อ
เพิ่น สี่ไว้เนาะแปดร้อยเมตรพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
เอาจับ
สบายดีเด้อเบิดสุผู้สุคนเนาะ
สบายดียามแลงๆพี่น้องมาฮอด แต่เขตเมืองค่ำหั่นแหละ
แม่นเป็นอ่าบ่อน้ำร้อนที่มีข่าว มีกระแสช่วงหนึ่งทุกคนที่เขาออกใน TikTok TikTok หรือก็ในเฟซในอิหยังนี่แหละ เป็นอ่า น้ำร้อนที่ต้มไข่ได้นะทุกคนมาจากธรรมชาติเด้อทุกคน ตอนนี้เราว่า โทรหาบาซูก่อนเนาะว่าสิ
เฮาว่าสิพากันเว้ากันว่าสิพากันมาพักอยู่นี่เนาะบ่ฮู้ว่าบ่สุกย้านบ่สุกไปเลยไปพักอยู่เมืองค่ำบ่
เออ แม่น
เดี๋ยวโทรหาบ่สุกก่อน หรอ
ฮัลโหล อิหยัง
บ่ได้เข้าอันนี้บ่
เข้าใจ
รีสอร์ทบ่
บ่อน้ำร้อน
อ้าว เขาให้ไปพักหั้นนะ
เออเขาปิดบ่
เออบ่เข้าไปเดี๋ยวเขาปิดเอาอ่านเบอร์มาเบิ่งหาอ่านเบอร์มาให้กำลังมาติดต่อ
เออหั้นเดะ
เบอร์บ่อ่า
ห้าเก้าเก้าเก้า
ห้าเก้าสามโต
ยังอีก
ห้าเก้าสามโตแล้วก็ห้าหนึ่งห้าสี่
ห้าหนึ่งห้าสี่
เบิดละ
เออโทษเด้อขอสิทาพังอยู่นี่ ยามเราเปิดเปิดให้บริการ
หั้นเดะเขาเปิดประตูให้อยู่ตัวนี้
อยากอยากเห็นนั่นนะสิบ่ได้เห็นซ้ำบ่
หรือว่าเขาเปิดแต่ตอนแจ้งซี้บ่
อย่างน้อยเพิ่นปิดรีสอร์ทก็มีเนาะแต่ว่าเพิ่นเขียนว่าปิดนี่เห็นบ่นะ
เออ
แปดร้อยเมตรเข้าไปนะพี่น้อง เดี๋ยวให้บ่าวสุกโทรโทรเบิ่งก่อนเนาะพี่น้องเนาะว่าสิเป็นจั่งใดว่าสิได้อยู่นี่บ่แต่ว่าเพิ่นปิดเพิ่นบ่ให้บริการเฮาก็เฮาก็สิเลยไปนอนอยู่เมืองคำประมาณอีกห้ากิโลหกกิโลนี่แหละ
หกกิโลเนาะเพราะว่าเราออกมาจากเช้านั้นก็น้อยเดียวเอง
โอเคพี่น้อง ถ้าฟังข่าวก่อน
โหล
ฮัลโหล
อันนั้นมันเขาว่าต้องได้ต้องได้จองคืนหนึ่งห้าสิบเหรียญนอนบ่
<gasps> บ่ <laughs> ห้าสิบเหรียญพุ่นเด้
มีอาหารเช้า
คืนละล้านคืนละล้านสองล้านสาม
เป็นล้านพุ่นได้หั่นเอ้ย
บ่อยากลองเนาะว่า
ป้ามันแพงปานนั้นผู้เว้ย
อ่ามันสิเป็นโรงมันก็เป็นโรงแรมหรูเนาะมันก็มีบ่อน้ำร้อนให้เราอาบฟรีแบบมันเป็นบ่อนพักผ่อนจั่งซี้นะ
เข้านะ เจ้าอยู่ไสซะตอนนี้
อยู่ทางหน้าเจ้านี่แหละหน่อยหนึ่ง
เออไปเลยซะ
เออไปเลยไปเลยซะไปนอนเมืองค่ำเมืองแคมพู้นแหละเมืองค่ำก็มีอันห้องน้ำมีน้ำอุ่นอยู่ติ
เออคันว่าอยากนอน
เออ
คันก็ให้นอนสามคนก็อันนี้อยู่เนาะ
เออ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 ไปพุ่นละซัน
หารกัน
นอนสามคนได้บ่เว้ย
นอนไปยังป่า
นอนสามคนได้บ่วะ
ก็รู้คือกันแล้ว
ห้องห้องเตียงคู่นะ
ต้องมาถามเขา
เพื่อ
เขาว่าจั่งซี้
เฮ้ยเจ้าอยู่ทางไหนโอเคสิไปหาเจ้าพุ่นแหละโทรโทรโทรถามไหมเตียงคู่เด้
มันน่าจะบ่มีที่ป้าทุกคนคืนหนึ่งห้าสิบเหรียญ
บ่เอานำเด้อพี่น้องเพราะว่าเฮาก็เดินทางพี่น้องเฮาเดินทางเฮาก็ต้องใส่งบ
เราต้อง
ใส่งบอยู่แล้วเนาะแต่ว่าเฮา
อยู่ดูหราบ่ได้
เฮาสิไปแบบใส่หนักนั่นน่ะบ่ได้เนาะ
มันสิเบิด <laughs> มันสิเบิดก่อนเมื่อเรือน
ก็มี อ้ายหยังอ้ายเพชรบ่อ้ายเพชรบ่ที่
ไอ้แจ็ค
อ้ายแจ็คบ่เลยอ้ายเพชร
เออไอ้แจ็ค
อ้ายแจ็คเนาะที่ติดต่อมาทางอ่าบ่าวสุกแล้วก็ส่งมาซอยน้องๆห้าสิบเหรียญ
ไอ้แจ็คบ่ไอ้แจ็คก็ไอ้แจ็คนี่แหละทั่ว
เราส่งมาให้เนาะก็ขอบคุณอ้ายเราหลายๆเนาะ
ขอบคุณหลายๆเด้อ
ผู้ดีคันว่าเข้าไปผู้ดีก็เบิดผู้ดีนะ
เบิด <laughs> บ่ได้เติมน้ำมันจ้อย
บ่ได้เติมน้ำมันซ้ำตั้งแต่เฮาหันเฮาคิดไว้ตั้งแต่ สองสาม มื้อก่อนแล้วแต่อยู่เวียงพุ่นใดได้ยินเขาว่าว่าบ่อน้ำฮ้อนบ่อน้ำฮ้อนเฮาก็
เออ
ความหวังเฮาก็คิดว่าสิมานี่แหละคิดว่าสิอยู่ประมาณ
คิดว่าเขาให้ข้าวส้ม
ประมาณ สี่ห้า แสนคืนหนึ่งก็ยังว่าเออพอตัดสินใจได้แต่อันนี้มันแบบ
เนาะแถมมันก็อยู่เขตนอกแบบ
มัน ห้าสิบเหรียญเป็นเงินกีบเฮาก็ล้านสองนะพี่น้อง
ว่า
ล้านสองในเงินกีบเฮา
เหมาะสำหรับต่างชาติอะดีเด้อ
ล้านล้านเอ็ดหรือล้านสองนี่แหละพี่น้องเฮาก็
โอ้บ่ไหวเด้อ
งบเฮาก็บ่งบเฮาบ่ค่อยมีเลยพี่น้องงบเบิด
เราหาเป็นอาทิตย์พู้นจั่งสิได้ห้าสิบเหรียญทุกคน
การเดินทางของเฮาเฮาก็ตอนนี้มันก็เชิญว่ากรอบไปซะเฮามาฮอดปลายๆเลย
แม่
ก็อยากกรอบแน่แล้วก็พี่น้องก็สิบ่เข้าซะ แต่ว่า คันว่าได้นอนสามคนก็หารกันสามคนก็
คือ
สิเอาซะ <laughs> ถือคนหนึ่งอ่า
หาแสนนะ
เศร้าเรียนสิปลายเรียนก็ยังยังโอเคเนาะ
โอ้โห
คนละเศร้าเรียนก็ยังโอเคได้พี่น้อง สามคนเลย ถ้าฟังเบิ่งเนาะเดี๋ยวสิไปหาบ่าวสูบก่อนพี่น้อง พูนเมืองค่ำทั้งหนาเฮาพูน แต่ว่าบ่แนวใดก็มีแต่ลวงไปหนาเลยพี่น้องไปนอนอยู่เมืองค่ำเลย ไปลุย
โอ้ยคนไอ้เขา
บ้าเหรอเฮ้ย
ไป
ไปบ่ โทรก็เติมเงินก็ติเหรอ
ต้องโทรบ่เร็วเข้าไปเลยก็ได้
บ่ต้องจองก่อน คนละห้องบ่เฮ้ย
คนละห้องเลย
เพิ่มเอา
ฮะ
เพิ่มเอามันจั่งสิลด เอาข้อยถือว่าข้อยคนละห้องข้อยก็ต้องเสียห้าสิบผู้เดียว คันเรานอนนำกันก็คนละซาวห้าเหรียญ
ข้อยก็คือเก่าเด้เฮ้ย ข้อยก็ห้าสิบคือเก่าข้อย
เออข้อยห้าสิบก็ได้ไป
ตัดสินใจใหม่แล้ว นอนก็นอนซะในครั้งหนึ่งในชีวิตเพราะว่า ปักหลักไว้มาตั้งแต่เวียงพุ่นนะได้ยินว่าว่าบ่อน้ำหอนบ่อน้ำหอนเนาะ อยากเข้าไปเห็นนะมันคือลึกลับแท้ๆ อยากเข้าไปก็บ่ให้เข้า
มันก็เป็นโรงแรมมีน้ำอุ่นธรรมชาติเบิดนั่นแหละ
เป็นรีสอร์ท
เติมแล้วบ่
มีอาหารเช้าคล้ายๆจำปาสักแกน
แต่ว่า
แต่ว่า
สิลอยเบิดมื้อบ่น่ะ
แต่ว่าสระอาบน้ำมันเป็นอันนั้น
พอแต่ว่าน้ำมันมีน้ำอุ่นธรรมศาสตร์
ข้อยสิแช่เบิดคืนซะ
เออบ่ต้องไปนอนมันดอกโรงแรมที่เป็นน้ำร้อนไข้บ่จัก
<laughs>
โอ้ยบ่เชื่อหลาย
ยองเลยซะ ไอ้ยังเกาะส่งให้
ไอ้เจ๊ก
ไอ้ไอ้เจ๊ก
ไอ้เจ๊ก ไอ้เจ๊กส่งให้ห้าสิบบงเสาร์นี่ส่ง มาทางอ่าบาวซุกเนาะ เพิ่นปั้นให้เฮาห้าสิบเหรียญก็เลยว่า
สบายดี
ยองเลยซะ
อันนั้น เราเอาสองห้องเด้อยังว่างอยู่บ่ เตียงเดียว อ่าจะเข้าไปเดี๋ยวนี้เลยเพราะว่าอยู่ข้างๆโรงแรม
ใช่
โดย โดย ไปไป
เด้
ก็ยังก็แป๊บหนึ่งเด้อเดี๋ยวเบิ่งให้
ไป
แสดงว่าเขา
ไปไปพอดีละขี่รถไปโหลดขี่รถไปฮอดพุ่นเลยทั้งนาพุ่นเลย
อ้าวแรงบ่มี เขาต้องไปเลาะหากินข้าว
โรงแรมบ่มี
เราต้อง
ไปเลาะกินข้าวในเมืองก่อน
สิบ่มีหวะโรงแรม
เฮาเฮาเข้าไปแล้วเฮาออกมาได้บ่
ได้
ได้เนาะ
<laughs> บ่แม่นคน
มันหักสิ
บ่แม่นนักโทษสิออกมาบ่ได้
ยันว่าออกมาแล้วสิบ่ให้เข้าไปหั่นน่ะ ไปเพราะว่าเฮาสิไปหิวข้าวเด้
ในเมืองบ่มี โอ้ย
ตัดสินใจตัดสินใจใหม่พี่น้อง
ในชีวิตแต่ว่า
ครั้งหนึ่งในชีวิต
กูซื้อขนมมันหายบ่หายวะ เออซื้อขนมสิบพันหาย
คืนละล้านเอ็ด ฮะ จังไดกะ ยองซะพี่น้อง อย่าโซ่หลาย มันจะกินเกลือ <laughs> ตั้งแต่เดินทางมาเนี่ยเราบ่เคยใส่รูจักเทื่อนะในชีวิตเนาะนี่แหละครั้งแรกในในการทัวร์ครั้งนี้เลยพี่น้องเนาะ ที่ใส่แบบรูครั้งเดียวในชีวิตเลย อยากฮู้แน่นะอยากฮู้อยากเห็นแน่ว่ามันเป็นจังไดนะพี่น้อง ไป ไปใช้กระเจหอง
น้ำซุป อ่าทุกคนสั่นสามถึงได้นี่ <laughs> เกลืออีมานุ่มตุ่มนาง เขาห้องแหมดูเฮ้ย
คืนละ ล้านสอง
หาสิบเหรียญ
คืนละล้านสองเนาะพี่น้องคืนละห้าสิบเหรียญ ครั้งแรกในชีวิต บัก Khamseng
แล้ว แล้วคืออาหารสั่น
ห้องนะ สามศูนย์สองโอ้โห
ห้องไหน
สามศูนย์สอง
ปาดี
เอา
อ้าว
ใส่
อ้าวยากมาก
เธอขึ้นยางเอาใหม่
ยากมากเลย
อ้าวก็ต้องหายจับไปเขาเขา
เออโอ้ขี่การ์ดเลยเนาะ เฮ้ยในใจแต่เฮ็ดไหมเบิ่งอ่ะ
ฮะ
เฮ็ดไหมเบิ่งอ่ะบ่เห็นมึงเลย
เอาก็ใส่นี่นี่มันก็
เออก็ไอ้เฮ็ดใส่กล่องใหม่นี่นะ เออเอาเข้ามา อยากเฮ็ดใส่กล่องนี่นะ
นี่เชียงใหม่อีกบ่เลย
เอออ่ะลองบ่ลองบ่ใส่คีย์การ์ดเบิ่งบัดนี้
มันก็ล็อก
เออมันดอกอัตโนมัติเลย โอ้ค่ะก้อยห้องเขา ทุกคน โอ้ เปิดไฟเลย
ต้องปิดประตู
คักอยู่ ปิดประตูเลยได้ บ้าเปิดแล้วมันก็ขึ้นเลย ฮะ แล้วเปิดไฟว่ามันมันไม่ตรงนี้
แป๊บนึงพี่น้องโอ้ย พี่หลอกเลย
เปิด
โทรศัพท์โทรศัพท์เอามา
เปิดโรงแรมมาเป็นทุกคนเปิดไฟโรงแรมมาเป็น ถ้าบักซุกว่าเปิดจังไดน่ะ
เออ
ไอ้คีย์การ์ดจะใส่ใส่ใส่นี่บ่
เออต้องล็อกนะมันจึงสิได้
มันหาของสุกบ่ดอกก็ยังเปิดได้
ฮะ
สุก
มันต้องมีผู้เราพี่พี่มาใส่พี่ พี่
เออ <laughs> เอาไป
อืม โอ้
ไปงมหาอยู่ปุ่นดิทุกคน
แล้วไปหาอยู่พุ่น บ่ปกติเขาบางเทื่อเขาใส่อยู่พุ่น
แม่น
บางห้องเพราะว่าเคยพักอยู่เอ่อ
ส่วนหลายหั่นแหละเออแต่ว่าเขาเอามาใส่ใส่ป๊า
เคยพักอยู่รัฐ
ดเฮ้ย
เคยพักอยู่ลาซาด้าได้เทื่อหนึ่งอ้ายอันนั้น
เออหาคิดสระ
อ้ายเราอันนั้นพักอันนั้นให้
อืม
ใส่คีย์การ์ดอันนี้แหละ เทื่อหนึ่งดอกแต่ว่าบ่แพง
เท่าไหร่
อยู่ทางไทยนั่นคืนละ สามสี่ร้อยห้าร้อยนี่ก็รู้แบบนี้แหละแบบใส่แบบคีย์การ์ดแบบนี้ก็รู้ครับ
บ่ เอ อบ้านเฮาแบบต้นทุนมันหลายเด้ของนำเข้าก็มีแต่มาแต่ประเทศไทยดอกปูนซีมังนี่
แต่อันนี้ก็ถือว่า
เครื่องประดับประดา จะเห็นแล้วบ่เตียงฮะ
พันพันแปดบ่
เตียงพันแปด
ถ้าเป็นเงินบาทนะ
เออประมาณนั้นพันแปด
เนาะประมาณนั้นนะ
พันแปดสิบปลายบาท พันแปดร้อยสิบปลายบาท เอ้ยบ่แม่นเด้อเว้ย ตีนเปื้อนของเขาเด้อ ตีนบ่ได้ล้างเด้อ
โอ้ย
หนุ่มบ่ โอ้ป้าติโต เตะกูลุกูลุ
น้องรัดได้เด็กมาจ้ามชีเทือ ตัวใหญ่กว่าหมู่
เอา เอาให้เบิ่งเอาให้เบิ่ง
พูดไปแลนมาแต่พูด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะ
สิมือหัวแตกแล้วเซตติ้งก็อู้ต่างกันนี่
โซฟาอย่าว่าตั้งโอ้
ตั้งหวานเปิดเลยป้าค่ะดิทุกคน
หนักเลยฮะ
ป้า โอ้ย
มาพี่มาพี่ มาพี่พี่ ก่อนอื่นเออก่อนอื่นเอาอันนี้มานี่มานี่ใส่เลยอ่ะ
เอาเขามีอัน
ใส่กับกระเป๋าจะเลย
เห็นเด้พี่ กระเป๋าอย่าง อุ้ยเฮ้ย เฮ้ยห้องน้ำเฮ้ยห้องน้ำไปห้องน้ำ
อย่าอย่าพาอย่าพา
ห้องน้ำเฮ้ยป้าเสือ เออสากแบต
โทรศัพท์ก็ดับโทรศัพท์ดับ ก่อนอื่นต้องสาร์โทรศัพท์ก่อน
ป้า ป้าดูไลน์ดีทุกคนไปห้องน้ำเฮ้ย
มาพี่ก่อนมาพี่ก่อนยัง
ห้องน้ำ เฮ้ย
ยังทางนี้
ระเบียงบ่ เอาเอาไฟก่อน
เสียงเสียงพระพังเสียง มันมีไฟอยู่
บ่มีติ
โอ้น่ะ ว้าว ว้าว
หึเอาไปกินแต่บ่ได้ฮะ
นี่บ่อน่ะเห็นบ่
ว่าละมอน
บ่อน้ำร้อนเป็นด่างเป็นด่างเป็นด่างเห็นบ่
โอ้ตัวนี้บ่
อืม เราสามารถลงไปเล่นได้ทุกเมื่อ ก็คือเราลงไปเราย่างไปตามพุ่นเด้
เจ็ดสี่ชั่วโมง
ที่ได้เฮามาฮอดค่ำแล้วเราพักค่ำเนาะ มันบ่คุ้มเลยคันเฮาพักตั้งแต่
บ่สุกเด้
คันเฮาพักตั้งแต่อันตอน
บ่
ประมาณสาม สองสามโมงเนาะเฮามาฮอด
เข้าไปอยู่ทงไฮหินโดนโพดทุกคน
อืม
สามสี่ชั่วโมงบนเฮาอยู่ทงไฮหินค่ะ
ฟังเสียงหนังพี่น้องอันนั้นมันจะเป็นลำธารเป็นห้วยเนาะอันนี้จะเป็นบ่อน้ำร้อนบ่อน้ำร้อนที่บ่อน้ำอุ่นว่าซั่นซะ
เขาสูบมาแต่บ่ธรรมศาสตร์
ที่เฮาสามารถลงไป ที่เฮาสามารถลงไปอ่าแช่เอาห่างไกลเอาไปแช่อุ่นได้พี่น้องเอาปิด แม่ มาเบิ่งห้องน้ำ
เกือบ เกือบเกือบแค่เกือบ
เบิ่งห้องน้ำ
ไม่เกือบอะไรกัน
อ่าฮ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 ่า
เอ้ย ป้าโคสิกาอ่ะอยู่บ่ได้เฮ้ย
สามารถแช่อยู่นี่ก็ได้บ่อยากแช่อยู่หลุมก็
เอ้ย ครั้งแรกในชีวิตเลยสิได้ลงอาบน้ำก็เป็นทางไหนทางนี้บ่
พี่เอาหัวมาทางพี่
โอ้คือว่ามาจังซี่
เออ โอ้จะเป็นบ้านนอกเนาะ
เออคืออาบจังซี่ว่ะ
เออ
ป้าเลยอย่าเปิดได้
ไง ตัวนี้ฮะซุปไปนี่ก็น้ำน้ำร้อนซุปมานี่ก็น้ำเย็นพี่น้อง
บอก อย่าเลย ไม่เห็นแต่ในหนังนี่นี่ อ่างอันนี้ฮะ
นี่ก็ เป็นตู้อาบน้ำ
ป้า โอ้โหอยากได้ห้องน้ำแบบนี้เด้เฮ้ย
มาเข้าไป สามารถเข้าไปอาบได้อยู่ข้างใน
คักไว้ห้องน้ำ คักนอก
ก็สิได้แต่ห้องน้ำนี่ได้ <laughs> เพื่อนนี่ก็ยังอยู่ในตู้
บ่ได้ เห็นห้องน้ำด้วยก่อน
นี่มีโทรทัศน์จอใหญ่
เอ้ยนี่เขามีเกลือให้ใส่ให้สองคู่
เอ๊ะโทรทัศน์จอใหญ่ให้ โอ้คักอีพี่น้อง
เขามีเกลือให้ใส่เอาใส่เกลือใส่เกลือ
ได้เกือบรู้ป่ะ
มันคือแบบอะมันกะ
นี่ก็ติละ เขาบ่ได้เมียนเนาะอัน
อืมเค้กผู้เก่ามา
สิ่งตัวเก่า สงสัยเขาบ่ได้เปิดเบิ่งพวกอันมาทำความสะอาดเขาบ่ได้เปิดเอาไว้ข้างนอก เพราะว่าเป็นชาม มินตีน้องรัดอะไร
เอ้าตีนตากคน
โอ้ย
ใส่เกลือบ่มีระบายอากาศอะ
กินขนาดนั้นเลย ทางใดทางนี้บ่
เออทางใดก็ได้ คือเขา
โอ้รู้เลยเนาะเนาะ
คือคนป่วยเลย
รู้เลยเนาะ
เออเด้ คือว่างว่ะ เป็นจังได๋หนุ่มแห้งเนาะ ป้าดจะพอว่ามันแพงดอกทุกคนเลยปุ๊ ป้าดเดี๋ยว
ไปพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิพากันลงไป ครั้งแรกในชีวิตพี่น้องเนาะเป็นครั้งแรกแล้วก็ ถึงว่ามันสิแพงแต่ว่าเฮา ก็เปิดโอกาสให้เจ้าของจักเทื่อหนึ่งพี่น้องเนาะ สิกินเกลือกินเป็นนัวกะยามันเนาะต่อไป
โอ้ โหเด้อเจ้า
<laughs> อีหลีพี่น้องห้าสิบเหรียญบ่แม่นหาได้ง่ายๆพี่น้องประมาณคันพวกเฮาก็สิประมาณสามมื้อสี่มื้อเพื่อสิได้ห้าสิบเหรียญ
อืม เฮาก็ ร่วมกันเพิ่นแหละจึงสิได้ทุกคน
อืม เฮาถ่ายคลิปก็ประมาณ สามสี่มื้อห้ามื้อเพื่อสิได้อันห้าสิบเหรียญพี่น้องเนาะแต่ว่าก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเปิดโอกาสให้เจ้าของเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ ปา ด ห้าสิบเหรียญ หายไปภายในพริบตาเดียว
ห้าสิบเหรียญ
บ่เคยใช้เงินแบบ
ก็ ถือว่า อัน
ฟุ่มเฟือยปานนี้เนาะ
เชื่อว่าบ่แม่นฟุ่มเฟือยอันนี้เฮาใส่ครั้งแรก
โอ้เจ๊เจ๊
เฮาเปิดโอกาสให้เจ้าของคันฟุ่มเฟือยก็ใส่หมายถึงว่าฟุ่มเฟือยก็ใส่แบบใส่เรื่อยเปื่อยใส่ไปหลายๆใส่
เอ้า
ใส่นั่นใส่นี่ใส่ตลอดหั้นนะฟุ่มเฟือยคือเอิ้นฟุ่มเฟือยอันนี้แบบ
ฟุ่มเฟือย
เฮาก็เฮาก็ประหยัดแต่ว่าเฮามาเปิดโอกาสให้เจ้าของครั้งแรกครั้งทำอิฐเทื่อเดียวอันนี้แล้วก็ต่อไปเฮาก็สิประหยัดหั้นนะ เออเฮาก็ใช้ตามเฮามีตามเฮาเกิดแหละแต่ว่าตอนนี้เฮาเปิดให้เจ้าของซะจักเทื่อหนึ่ง
โอ้โหก็นุ่มๆ เฮาเฮ็ดเรือนบ่ใหญ่ดอกเนาะเฮ้ยเฮาเฮ็ดแบบหลังส่ำนี้เนาะ แต่ก็เฮ็ดห้องส่ำนี้ห้องอันเดียวนี่เด้
ป๊าส่ำนี้นี่ห้องหนึ่งส่ำนี้นี่เบิดประมาณ เข้าสองร้อย เฉพาะห้องหนึ่ง
เอ้ย
สองร้อยล้านกีบ
เดี๋ยวนี้มันแพง
เบิดนี่นี่เบิด
อู้เบิ่งให้เนาะวางก่อน
บัดนี้เครื่องเฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์เครื่องตกแต่งอีกประมาณ
ป๊าดหมอหนุ่มอะดิ
เบิดโอ้บ่พอดอกสิเอาเงินมาแต่ไสสองสามร้อย <laughs> หาเงินซื้อไปวันๆใช้ไปวันๆ
ก็เฮ็ดทีละน้อย
ไปพี่น้องเฮาก็สิพากันพักผ่อน เก็บเครื่องเก็บของพากันกินข้าวกินน้ำแล้วก็
คักกะดีของหน้าเขาคักแท้
ของกินของอยากเฮาก็หิวข้าวแน่พี่น้องตอนนี้หิวหิวพี่น้องรู้สึกแบบอันนั้นเลยตอนนี้ก็สิพากัน
ผู้หน้าก็จะแดง
คำแจ้งสิอยากออกไปนอกพุ่นแหละอยากออกไปกินอยู่ร้านอยู่นอกพุ่นแหละเนาะว่า สิมีหยังกินเนาะเพราะว่าอยู่นี่หั้นร้านอาหารเขาปิดเลยพี่น้อง
ร้านอาหารปิดแล้ว
เขาบ่มีอาหารแลงมีแต่อาหารเช้าเนาะพี่น้องเนาะ
นี่
มีแต่ว่ามื้ออื่นเช้าผู้ใดจะกินอาหารเนาะอะไรโรงแรมของเขาเนาะ ไป ก็สิได้ปิดคลิปแล้วพี่น้อง
คักแฮงเนาะของน้ำกันเนาะ
เดี๋ยวพักผ่อนว่ายังจังสิพากันลงไปอาบน้ำอุ่นไปพาพี่น้องไปเบิ่งว่าเป็นจั่งใดพี่น้อง น้ำอุ่นธรรมชาติเด้พี่น้องเนาะ ฝั่งไทยก็มีคือกันน้ำบ่อน้ำอุ่นบ่อน้ำร้อนเนาะที่เห็นเห็นละ
แม่น เห็นหลายอยู่แถวเชียงใหม่
อ่ายูทูบเบอร์ ยูทูบเบอร์เขาไปถ่ายแล้วก็เอาเอาไข่ลงไปหย่อน
เออ
แล้วก็เอาขึ้นมาปอกกินนั่นน่ะแบบเฮ็ดให้ไข่สุกได้นะพี่น้อง
เออ มันร้อนเหรอ
แต่อันนี้บ่รู้คือกันว่าร้อนส่ำใดอุ่นส่ำใดก็
ว่าเขาให้เอาลงได้หรือบ่
ถ้าไปเบิ่งพี่น้องเนาะถ้าไปเบิ่ง
อ่า
คนลงไปได้แสดงว่าบ่ร้อนดอกพี่น้องมันสิเป็นแบบอุ่นๆอืม
อุ่นๆ แต่ว่าอยู่ฝั่งไทยแต่ฝั่งไทยน่ะมันสิฟดวกๆเลยเนาะ
ตามตามความคิดได้พี่น้อง เออมันสิเป็นอันนั้นเป็นอันนี้เป็นเขาสร้างอ้อมไว้เป็นอันวงกลมๆไว้นะเป็นอัน
มีอายออกมาเลย อืมเอาแบบก่อ
แม่นเป็นกองบอกอันนั้นแบบคนลงบ่ได้เนาะแบบมันผุดบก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 มันอยากร้อน
ก่อนั่นไว้อีหยัง คักเว้ย
มันเป็นเพราะ โอเคพี่น้อง เออเฮ้ยยังบ่ทันได้เบิ่งอันนี้มึง
เบิ่งโทรทัศน์ อิหยังเขามีเหรอนาฬิกาปลุกพุ่นบ่เนี่ย
หกโมงห้าสิบเจ็ดเออแต่นาฬิกาปลุกก็ได้
เออเขาบ่เขามีนาฬิกาให้เบิ่งนำ คักอีหลีทุกคนมักแรงห้องน้ำเขานี่ น้องรัฐมักมักอยากได้แบบนี้เด้ คักอีหลีเออ
เฮ้ยขึ้นแล้ว สิเบิ่ง Khamseng บ้านนา
เอาเกือบจะไปเชื่องดีกว่า
<laughs> เกือบเปื้อน
อ่ะมันคือบ่ขึ้น
จะเบิ่ง Khamseng บ้านนา
อันนี้รหัส Wi-Fi เขาก็ให้บ่
Khamseng บ้านนาแม่นบ่ ใช้รหัส Wi-Fi
คือบ่เห็น มันอาจจะอยู่ในคีย์การ์ดมั้ง หนูว่าได้เตียงก็ได้ ดึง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 
นี่ได้ Wi-Fi
เออ Wi-Fi เขาก็ติดให้รหัสเด้
แม่น Wi-Fi อันนี้บ่
YouTube แหน่มาตกสายสัญญาณ เปิด เติมเงินเนี่ย
มันต้องเชื่อมสัญญาณก่อนแสดงว่าเขาบ่มี Wi-Fi ให้บ่วะ
เออ ก็บ่ได้ใช้ Wi-Fi ให้คืออยู่อันนั้นเนาะอยู่วังเวียงหั้นเนาะ หันเด้หันเด้
ได้แล้วบ่มันเชื่อมแล้วบ่
บ่ มันขึ้นมา
มีแต่
จึก
มีแต่ช่องงานมีแต่ของเจ้าของซุก
โอ้ คันไปเชื่อมของข่อยเบิดไว้นะอันนั้นน่าจะแม่นน่ะ แต่ว่าหา Wi-Fi ของเขาอยู่ไส
นี่นี่นี่ อีหยังอันนี้
นี่วะบ่แม่นอันนี้คีย์การ์ดเขาบอกวิธีใช้เด้
อย่าว่ามันใส่ Wi-Fi อีหยัง เอาแล้วพี่น้องผู้ใดอันหูก็บอกนี่เด้อ
เอาหา Wi-Fi
บ่มีอันนั้น
เติมของข่อยมันสิบ่ลงบาทเดียวบ่เติมจอใหญ่
Wi-Fi ไปสิ มะนาวมันสิเป็นได
ก็เติมติล่ะ เออก็เติมติว่า ก็เสื่อม
รหัส
เบอร์เจ้าหั่นติ
เท่าไหร่
อ้าวเบอร์เจ้าเบอร์อิหยัง
เก้าหนึ่งสองสามบ่ แม่นบ่ล่ะ
น่าจะ มันมีเลขเจ็ดนำนี่นะเบอร์ตัวใด สี่เจ็ดเออห้าเจ็ดอีสานนี่นะ เบอร์ตัวใดเบอร์เจ้า จะเป็นคนตั้ง
นั่นได้เลย อย่าว่าสิบ่มีเนาะพี่น้องเดี๋ยวสิลงไปบัดลงไปเดี๋ยวถามเนาะ
อ้าว
เพราะว่าเราก็ต้องการ Wi-Fi เพื่อใส่อัพคลิป ใส่อิหยังนี่เนาะ
ถ้าเปิดฮอตอยู่ไสโอ้นี่เห็นแล้ว เก้าหนึ่งสามสาม
เก้าหนึ่งสามสามบ่
อืม
สี่ห้าบ่
อืมเจ็ดสี่ เขาน่าจะเชื่อม Wi-Fi ให้เด้อเนาะ กับโทรทัศน์นี่นะ
ถ้ามี Wi-Fi มันต้องเชื่อมไว้อีแหละ
อืม
ปกติเนาะเพราะว่าเราเคยไปอยู่อยู่ไสวะเราเบิ่ง
วังเวียง
บางเวียงบ่ที่เราเบิ่งหนัง
แม่นคืนละแสนห้า
เขาเชื่อมไว้ให้เลยนะพี่น้อง
เด้ได้แล้ว ออกมาบัดนี้ ฮะ ไปไสแล้วบัดนี้ เครือข่ายอินเทอร์เน็ต กดออกจั่งใดบัดนี้ <laughs> เอาแล้วว่าครับแซง สำหรับ ฮะ ขึ้นอินเทอร์เน็ตบ่ได้บ่
มันกดออกตัวใดวะ
แล้วว่าคำแซง
อืม
<laughs> อย่ามานั่งพี่เฮ้ยมันบ่เห็นจ้ะเฮ้ย
เนี่ย อืม
ลอง อ๋อ YouTube เขาหอบ่ได้ตั้ง พุ่นใด ขึ้นแต่คำแพง
คำแพงยัง
ขึ้นแต่ไอแซค
มันต้อง
คำแสงหั้นเด้เฮ้เห็นว่ามันขึ้นในหัน เอาคลิปล่า
เออขีดตัวนี้บ่ไปเลย
ก็เบิ่งให้มันไปซะนะ
ขีดตัวนี้บ่ไปเลย
โอ้เป็นเดี๋ยวมันเดี๋ยวเบิ่ง แฮะ โอ
Overall, Thailand's leading
้
โอ้โฆษณาเสือเลย
ป้ามีโฆษณาอีกทุกคน
our international business through new partnerships.
อ่าโฆษณา
อ่ะ เฮาก็สิพักผ่อนเนาะไปเจอกันคลิปหน้าอีพีหน้าเด้อพี่น้องเด้อ
เก็บเครื่องเก็บของทุกคนฝากเป็นกำลังใจให้เด้อว้าครั้งแรกในชีวิตที่
ขอบคุณหลายๆเด้ อ
จ่ายค่าห้องแพงปานนี้
ครั้งแรกพี่น้องไป บ๊ายบาย
<gasps> บ๊ายบาย